สวัสดีครับพี่น้อง พบกับ หวานมันเมาคนทำเกษตรนะครับ ครับวันนี้ ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแปลงมันสำปะหลังที่ ปลูกข้ามแล้งกันนะครับ ก็คือเดือนพฤศจิกาธันวา ตอนนั้นดินมีความชื้นครับ มันเป็นที่ไร่ครับผม ก็คือ เป็นบทเรียนครับ ก็คือที่ไร่อย่าเสี่ยงปลูกเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะปลูกมันนามันอะไรก็ยังดีนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่แปลงของผมนะครับ ก็คือพอดีผมขับผ่านมาก็เลย เห็น ผมก็เลยจะมาถ่ายให้ดู เพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับ คนที่ไม่มีระบบน้ำระบบเกษตร หรือว่าการปลูกมันแบบปลูกเสี่ยงนะครับ รอเทวดารอฟ้ารอฝนนะครับ ก็คือครับ ไม่สมควรทำนะครับ มันไร่นะครับ มันไร่ถ้าไม่มีระบบน้ำอย่าเสี่ยงปลูกเด็ดขาดครับ ก็คือถ้าไม่อยากขาดทุนไม่อยากลงทุน ก็คือถ้าไม่อยากลงทุนซื้อสายน้ำหยด ไม่อยากลงทุนซื้อท่อซื้ออะไรนะครับ ก็ให้ปลูกต้นฝนนะครับ ช่วงฝนแรกนะครับเนาะ ก็คือนี่ครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างหลังผมเนี่ย เป็นมันที่ปลูกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา จะเป็นหมดเลยครับ เพราะว่าปีนี้จะแล้งนะครับ แล้งตั้งแต่ต้นปี แต่พอเริ่มเดือนกุมภามีนาได้ข่าวว่าฝนจะมาแล้วนะครับ ก็คือฝนจะมา ฝนปีนี้ทางอีสานล่างคือนางรองก็น่าจะดีกว่าปีแล้วครับ ปีแล้วก็แล้งหนักเหมือนกันครับ ตั้งแต่ต้นปีเลย นี่ครับ คือผมดูพยากรณ์ดูพยากรณ์ที่เขาทำนายล่วงหน้านะครับ ก็คือปีนี้ฝนจะดีกว่าปีที่แล้วหน่อย ก็คือช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาฝนคือปริมาณฝนมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็เลยถามว่าถ้าผ่านรอดพ้นจากเดือนมกราไปแล้ว ก็คือผ่านครับ แต่ถามว่าถ้าตอนนี้คือนี่ครับ ปลูกไปก็คือตาย เยอะเหมือนกันนะครับนะครับ ก็คือจะงอกตรงไหนที่ชุ่มๆยิ่งใกล้ต้นไม้ยิ่งเลี้ยวใหญ่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องไปดูเนาะครับเนาะอันนี้คือเห็น ทางหลังผมนะครับนี่ครับเห็นไหมจะตายหมด เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเดือนเลย นี่คือตายหมดเลยนะครับนี่ ครับ ก็คือนี่ครับ แถวนี้จะเป็นแปลง ป่าสงวนนะครับ ป่าสงวนเป็น พันๆไร่นะครับ แต่ก็มีถนน กั้นไว้ แต่แปลงที่แปลงข้างๆนี่ก็คือ นี่ครับ คือไปหมดเลยครับ ถามว่าตอนนี้ถามว่าถ้าเอาน้ำมาลดยังไงก็ไม่ทันครับไม่คุ้มครับ อยากให้ดีรอฝนมาไถปลูกใหม่จะดีกว่างอกทุกต้น นี่ครับคือแนวทางคือมันเป็นบทเรียนสำหรับเราครับก็คือ การทำไร่ทำสวน คือไม่มีระบบน้ำครับแย่ครับไม่ไหว ไม่เหมือน ประเทศนอกครับคือ เขามีแหล่งน้ำมีอะไรอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านเราว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยัง ขาดแหล่งน้ำครับ เวลาแล้งก็แล้งหนักครับ เวลาท่วมก็ท่วม ท่วมจนหาบ่อนจะไปไม่มี ตกก็ตกดีเกินครับ นี่ครับคือการปลูกมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับเนาะเป็นบทเรียนให้ใครหลายๆคน แปลงนี่ที่ผมถ่ายก็ไม่ใช่แปลงของผมนะครับแปลงของชาวบ้านนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขาดทุนเลยครับอย่าไปหวังเลยครับไร่ละ 4-5 ตัน ไร่ละตัน2 ตันยังยากครับเนี่ย ว่ามันจะเอาอะไรมาได้ แล้วที่เราลงทุนไปแล้วล่ะ ที่เราลงทุนไปก็คือไหนจะค่าไถค่าปุ๋ยรองพื้นค่าอะไร อันนี้ครับถึงใส่ปุ๋ยรองพื้นได้ยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าเป็นป่าไม้ดูด หรือบางที่ที่เป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ๆเนี่ยตายหมดยังไงก็ไม่เหลือ เพราะว่าต้นไม้มันจะดูดกินปุ๋ยเนาะ ก็คือนี่ครับพามาดู ฝาก ติดตามผลงานด้วยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมีอะไรดีๆใหม่ๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งกันและกันนะครับเนาะ ก็คือผมเป็น เพิ่งทำ YouTube ใหม่ครับรู้บ้างไม่รู้บ้างก็คือลองผิดลองถูกครับ ก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ นี่ครับ ถามว่ามัน หนาแรงเนี่ย ของใครงามของคนนั้น ถือว่าผ่านเลยครับ ก็คือ ลองถูกครับ ก็คือต้องมีระบบน้ำจริงๆถึงจะ ปลูกนาแรงได้เนาะครับเนาะ นี่ครับจะแพนให้ดูไกลๆเลย เนี่ย ใช่หมดเลยครับ ถึงจะโรยขี้ไก่นะครับนี่บางนุ่นแปลงข้างในนู่นเขา โรยขี้ไก่เป็น6 ล้อแถมใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วย ก็ไม่รอดครับ ตายหมด เพราะว่าฝนตั้งแต่เกี่ยวข้าวมาฝนไม่ตกสักทีเลย มีข่าวดีนะครับมีข่าวดีช่วง สิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนจะมีฝนตกทางภาคเหนือ ทางพิษณุโลก นครสวรรค์นะครับแล้วก็ ขอนแก่นอุดร ฝนจะมารอบสองนะครับ ฝนจะโดนช่วงนั้นก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็จะยาวไป ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ